เรียกได้ว่าเป็นข่าวที่สร้างความโศกเศร้าให้กับคุณแม่สุดสตรอง อย่างแม่แอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญเป็นอย่างมากนะครับ หลังจากที่เพิ่งจะสูญเสียคุณพ่ออนุสรณ์ภักดิ์สุขเจริญไปด้วยโรคมะเร็ง หลังจากที่รักษาตัวมานานหลายปีนะครับ โดยคุณพ่อจากโลกนี้ไปเมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม เวลาประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกาโดยมีเหล่าคนบันเทิงและก็พี่น้องในวงการมาร่วมไว้อาลัยต่อการจากไปของคุณพ่ออนุสรณ์และส่งกำลังใจให้คุณแม่แอฟกันอย่างคับคั่งนะครับ รวมไปถึงแฟนคลับที่รักสาวแอฟก็ส่งกำลังใจให้กันเสมอนะครับ โดยในวันแรกในพิธีรดน้ำศพและงานสวดพระอภิธรรมศพ ทางด้านของหนุ่มสงกรานต์เตชะนรงค์และคุณปู่ไพวงษ์เตชะนรงค์ รวมไปถึงหมวดอ๋อพันตำรวจเอกรณกรรัตนพร อดีตคนรักอีกหนึ่งคนก็มาร่วมแสดงความอาลัยในครั้งนี้ ส่วนนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลได้ส่งพวงหรีดมาแสดงความอาลัยด้วย แต่ทว่างานนี้แฟนคลับคู่จิ้นแอฟนนท์หรือแอฟทักษอรกับนนกุลนั้นก็จับจ้องไปที่พระเอกหนุ่มรุ่นน้องอย่างหนุ่มนนกุลชานนท์สันตินธรกุลเป็นอย่างมาก ที่มาร่วมแสดงความเสียใจและคอยดูแลแขกเหรื่อในงานด้วย และยืนเคียงข้างสาวแอฟไม่ห่างเลยก็ว่าได้ ซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นประเด็นที่ทำเอาชาวเน็ตจับตามองและก็พร้อมใจกันฟันธงว่าหนุ่มคนนั้นที่อยู่ในใจของสาวแอฟจะต้องเป็นหนุ่มนนกุลอย่างแน่นอนแต่บางส่วนก็ออกมาแสดงความคิดเห็นว่าไม่สมควรที่จะมาจับคู่อะไรในเวลานี้ เพราะดูไม่เหมาะสม นอกจากนี้นะครับในวันที่สองของพิธีสวดพระอภิธรรมศพ ยังมีผู้ใหญ่ที่แม่แอฟเคารพรักอย่างพี่ออฟพงษ์พัฒน์ที่มาร่วมให้กำลังใจเช่นกัน ทั้งนี้ยังได้เห็นความรักที่แม่แอฟมีให้พี่ออฟพงษ์พัฒน์เป็นอย่างมาก เมื่อโลกโซเชียลมีการแชร์โมเมนต์ขณะที่พี่แอฟได้โผล่เข้าไปกอดพี่ออฟพงษ์พัฒน์ก่อนจะกลั้นน้ำตาแห่งความเสียใจเอาไว้ไม่อยู่ ทำเอาแฟนๆนั้นรู้สึกซึ้งใจและก็โศกเศร้าไปตามๆกันนะครับ โดยล่าสุดเมื่อวันที่ ห้า ตุลาคมครับ ซึ่งเป็นการจัดงานสวดพระอภิธรรมศพในวันที่ สี่ แล้วนั้น ทางด้านนักการเมืองคนดังอย่างทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกล ก็ปรากฏตัวในงาน หลังจากที่ก่อนหน้านี้ได้ส่งพวงหรีดมาไว้ในงาน ตั้งแต่วันแรกของงานศพโดยหนุ่มทิมได้พาน้องพิพิมลูกสาวไปร่วมงานสวดพระอภิธรรมของคุณพ่ออนุสรณ์ภักดิ์สุขเจริญ โดยก็มีภาพน่ารักเมื่อน้องพิพิมครับโผล่เข้าไปกอดให้กำลังใจน้องปีใหม่ ส่วนสาวแอฟทักษอรก็ออกมาต้อนรับด้วยตัวเอง เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆ และทำให้เห็นมิตรภาพที่แน่นแฟ้นของทั้งคู่มากอีกด้วยแหละครับ
คุณแม่ค่ะ
ทั้งนี้ครับในคลิปของหนุ่มทิมยังพูดด้วยนะครับว่าพี่พิมพ์นั้นอยากมาให้กำลังใจ ซึ่งด้านแม่แอฟก็บอกว่างั้นเดี๋ยวขอให้ทิมถวายผ้าไตร ซึ่งงานนี้ครับแฟนๆก็แห่เข้าไปคอมเมนต์ว่ามิตรภาพของทั้งคู่ระหว่างแม่แอฟและหนุ่มทิมพิธาและน้องพี่พิมพ์กับน้องปีใหม่นั้นน่ารักมากๆ แถมยังมีคนเชียร์ว่าอยากจะให้ว่าที่จุดๆๆคือหนุ่มทิมคนนี้ได้หรือไม่อาทิเช่น น่ารักกันจังเลย ทำไมน้ำตาเราจะไหลอะ พี่ปีใหม่กับน้องพี่พิมพ์น่ารักจังเลย อบอุ่นกันสุดๆเลยค่ะ น้องพี่พิมพ์กับพี่ปีใหม่น่ารักจังเลย พี่ปีกอดน้องพี่พิมพ์เลย น่ารักมากสองคนนี้ อยากให้ว่าที่คือคนนี้ เอ็นดูน้องพี่พิมพ์กับน้องปี เวลาพ่อกับแม่ยืนข้างกันให้กำลังใจกันมันน่ารักมากๆเลยค่ะ ทั้งสี่ท่านเลย พี่ปีใหม่น่ารักอ่อนโยนกับน้องพี่พิมพ์น่ารักมากเลยทั้งคู่ อบอุ่นอ่อนโยนมาให้กำลังใจแม่แอฟกันค่ะ ทั้งนี้ครับผู้สื่อข่าวยังรายงานอีกนะครับว่าภายในงานนั้นมีพระเอกหนุ่มนนกุลชานนท์สันตินธรกุลที่มาคอยดูแลแขกเรือ รวมไปถึงหนุ่มสงกรานต์เตชะนรงค์และครอบครัวที่มาร่วมงานทุกวันอีกด้วยเช่นกันแหละครับ ทั้งนี้ TOP DARA ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวภักดิ์สุขเจริญมาณที่นี้ด้วยนะครับ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทางช่อง YouTube Top DARA ด้วยนะคะ